ที่เข้ามา ฝึกงานก็ได้ช่วยดูท่านมีแนวคิดท่านมีวิธี
ผมนายสุรักษ์ไส้รอด เจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญงาน ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี รวมยอด 120 นาย บัดนี้พร้อมแล้วครับ
เกษตรศาสตร์นะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ของกรมอุทยาน วันนี้ก็เป็นองค์กรในพื้นที่ท่านชาดาไทยเศรษฐ์นะครับ ท่านสสเชเศรษฐ์ก็มี นโยบายนะครับ ในการที่จะทำ ท่องเที่ยวด้วย แล้วก็จะได้ดูแลเรื่องของเขต ทั้งสัตว์ป่าทั้ง ในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติที่ดีของอุทัยธานีนะครับที่เกี่ยวข้องหลายกิจกรรม ในการดูแลในการรักษาในการที่จะไปทำเพิ่มนะครับ ก็ขอฝากให้ทางเจ้าที่ทุกคนนะครับ
นายก
เฮ้ยมันทำออกหลายภาค
โอเคครับพี่
โอเคครับพี่ครับเราเพิ่งดูภาพเมื่อกี้นี้เอง
ดีเลยครับ ดีครับ ไม่เนาะ สังเกตขับคล่องเลยนะ เนี่ยพืชอาหาร
เดิมเนี่ยเราประกาศเป็นป่าเตรียมการแล้วนะครับ ตามประกาศกรมอุทยานครับผม
โครงการการท่องเที่ยวทับเสลาเนี่ยมันจะมีโซนแบ่งออกเป็นโซน A B C และ D นะครับ วัวแดงกลับสู่ธรรมชาติตามข้อมูลทางวิชาการเนี่ยเรามีวัวแดงในพื้นที่บริเวณการที่จะรักษาประชากร วัวแดงไปในอนาคตอีกสัก100 ปีข้างหน้า เพราะว่าจำนวนมันน้อยมาก 300-500 ตัวนี่เราอาจจะเห็นอยู่ทุกวันนะครับในพื้นที่เนี้ย แต่เห็นอยู่แค่ 20-30 ตัว ซึ่งเป็นฝูงเดิมตลอดมันไม่ได้ว่ามันมีจำนวน เพราะฉะนั้นในแง่ของ ภารกิจของเขตห้ามล่าเนี่ยก็คือต้องการที่จะเพิ่มประชากรวัวแดงเพิ่มประชากรเหยื่อ แล้วก็เอาฐานทรัพยากรตัวนี้ให้เป็นฐานทรัพยากรการท่องเที่ยวให้ได้ รวมกับในเรื่องของเนื้อทรายละองละมั่งที่เราปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ในอนาคต เราองค์ประกอบคือเราจัดการประชากรก็คือปล่อยสัตว์กับอันที่สองก็คือจัดการถิ่นอาศัยเพื่อให้มันมีตามร่องน้ำต่างๆ แล้วเห็นช้างเห็นวัวแดงเห็นละองละมั่งเห็นเนื้อทรายแล้วนะครับที่มันไม่มีที่อื่นให้เห็น นอกจากที่นี่ ตรงนี้ก็ต้องภาคส่วนจะไปร่วมกันได้ แล้วการใช้ประโยชน์จากสัตว์ป่า ที่มันเป็น